ต่อไปเป็นเมนูที่ทางบ้านขอเข้ามากันเยอะมากนะครับ เวลาเราไปทานร้านอาหารเนี่ย เป็นเมนูแรก ๆ เลยก็ได้ที่ว่าต้องสั่งนะครับ ผัดผงกะหรี่อันดับแรกไข่ไก่2ฟองนะครับ อันนี้คือสูตร1จานของผมนะ ผงกะหรี่เราใช้1ช้อนชาแบบพูนๆนะครับ แบบไม่งกกันเลยนะครับ ของตาปืนนะครับ หอมที่สุดนะครับ และคราวนี้เราก็จะใช้นมสดนะครับ เป็นนมสดอะไรก็ได้นะครับ ใส่ไปเลยครับ1ทัพพีนะครับ1ทัพพีตรงนี้คือ1ทัพพีเล็กนะครับ และจุดเด่นความอร่อยมันอยู่ตรงนี้ครับ นี่น้ำมันพริกเผาครับ เพิ่มความมันนะครับ ผงกะหรี่นะครับ รสชาติที่ดีมันจะออกมีเป็นความหวานแล้วก็ความมันนัวๆนะครับ ผงชูรสใส่ตามใจชอบใครไม่ทานไม่ต้องใส่นะครับ รสชาติผงกะหรี่จะออกไปทางหวานนะครับ น้ำตาลทรายแดงนะครับ1ช้อนชาพูนๆครับ แล้วก็รสดีตัดปลายช้อนพอครับ แล้วก็ซอส1หยอกครับปรุงรสนะครับ เราปรุงแค่นี้เลยครับ ง่ายๆแบบนี้นะครับ จะใส่เป็นทะเลกุ้งอะไรก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมเลือกวัตถุดิบเป็นปูนิ่มนะครับ ปูนิ่มเราต้องเอาไปทอดก่อนนะ เราไปดูการวิธีการผัดกันครับ ลุยครับ พอน้ำซอสเราทำเสร็จแล้วนะครับ ตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันไปเลยนะครับ แล้วเราใส่กระเทียมนะครับ กระเทียมที่ใช้เป็นกระเทียมไทยนะครับ มันจะฉุนกว่านะครับ แล้วเราก็ใส่ตัวน้ำซอสเราไปเลย เราตีเบาๆนะครับ ผัดไฟอ่อนๆนะครับ ไม่ต้องไฟแรงมากนะครับ เราต้องการให้มันเป็นครีมๆแบบครีมมี่นะครับ แล้วไอ้ตัวปูนิ่มเนี่ยเราทอดไว้แล้ว เราคลุกเคล้าเลยครับ เราคลุกเคล้า ให้มันซึมเข้าไปในตัวปูนิ่มนะครับ ใส่ หอมหัวใหญ่นะครับ แล้วก็พริกหวานนะครับ ตามใจชอบเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ให้มันเป็นครีมๆแบบนี้นะ แล้วเราก็ใส่ ขึ้นช่ายลงไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมต้องการให้มันเป็นครีมครับ แค่นี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยผัดง่ายมากครับ ลองทำตามกันดูนะครับ และรสชาติอร่อยมากครับผม